สวัสดีครับ จากเพจตัวแทนจำหน่ายสินค้าออนไลน์ครับ เดี๋ยวเราจะมารีวิวตัว AirPods Gen 2 กันนะครับ ตัวนี้จะเป็น AirPods Gen 2 รุ่นล่าสุด ตัวนี้ทั้งฟังก์ชันและตัวเครื่องทำออกมาได้เหมือนแท้เป๊ะๆเลยครับ และเมื่อเราเปิดฝากล่องขึ้นมา ภายในกล่องก็จะให้คู่มือการใช้งานมาครับ และต่อมาก็จะเป็นในส่วนของตัวเครื่องครับ และใต้กล่องนะครับก็จะมีสายชาร์จ iOS แบบยาวนะครับ พร้อมใช้งานเลยครับ สำหรับตัวเครื่อง AirPods นะครับ ตัวนี้จะทำออกมาได้งานสวยมากๆเลยครับ จะสกรีนครบทุกจุดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหลังกล่อง หรือภายในใต้กล่อง หรือแม้กระทั่งตัวหูฟังก็จะสกรีนนะครับ จะเห็นได้ว่าการสกรีนโลโก้ก็จะเก็บรายละเอียดเหมือนแท้ทุกจุดเลยครับ ซึ่งทำออกมาได้ดีมากๆเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นขนาดหรือน้ำหนักนะครับ ตัวนี้จะทำออกมาได้เทียบเท่าแท้เลยครับ และในส่วนของฝาปิดเปิดนะครับ ทางโรงงานทำออกมาได้ดีมากๆเลยครับ ซึ่งตัวฝาก็จะไม่ปิดพับลงง่ายเหมือนรุ่นก่อนๆที่เคยทำมานะครับ ซึ่ง body ตัวนี้จะเพิ่มแม่เหล็กมาถึง 2 ชั้นเลยครับ จะทำให้เรารู้สึกได้เมื่อเปิดหรือปิดฝาจะรู้สึก smooth ขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยครับ ตัวนี้เราก็จะหมดปัญหาเรื่องฝาปิดง่ายหรือฝาพับลงมาเองเวลาเชื่อมต่อครับ ซึ่งตอบโจทย์สุดๆเลยครับ ต่อมานะครับ เรามาดูในส่วนของการเชื่อมต่อกันบ้างนะครับ เพียงแค่เราเปิดบลูทูธที่มือถือนะครับ และหลังจากนั้นเปิดตัวฝากล่องหูฟังครับ จะเห็นได้ว่า pop-up ตัวนี้จะเด้งขึ้นมาค่อนข้างเร็วมากเลยนะครับ จากนั้นเราก็กดเชื่อมต่อตามที่ pop-up แจ้งเตือนได้เลยนะครับ ในส่วนนี้ก็จะเป็นฟังก์ชันใหม่ที่เพิ่มเข้ามาใน Gen 2 ตัวอัปเกรดล่าสุดนะครับ ก็จะสามารถเปลี่ยนชื่ออุปกรณ์บลูทูธได้ และยังสามารถตั้งค่าการใช้งานหูฟังทั้งด้านซ้ายและด้านขวาตามที่เราต้องการหรือถนัดได้เลยครับ ซึ่งฟังก์ชันการตั้งค่าต่างๆ ก็จะเหมือนของแท้เลยนะครับ และในส่วนของฟังก์ชันการตรวจจับใบหูเราก็สามารถปิดเปิดได้เช่นกันครับ ซึ่งปัญหาที่พบจากรุ่นก่อนๆนะครับ เพียงแค่ขยับตัวหรือขยับนิดหน่อยนะครับ เวลาเราฟังเพลงมันก็จะหยุดไปเองนะครับ อันนี้หมดปัญหาแน่นอนครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นอีกฟังก์ชันหนึ่งนะครับที่เพิ่มเข้ามา ก็จะเป็นฟังก์ชัน Find My iPhone นะครับ หรือฟังก์ชัน GPS นั่นเองนะครับ และตัวนี้นะครับก็ยังคงรองรับการชาร์จแบบไร้สายเหมือนเดิมนะครับ สามารถชาร์จกับแท่น wireless ได้เลยนะครับ ครับต่อมานะครับจะเป็นเรื่องของการรีวิวเสียงเพลงนะครับ ตัวนี้เสียงใสเพราะจัดเต็มมากนะครับ ไปฟังกันเลยครับ
เพชรผมวิบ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 เพลงผมฮิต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 พวกผมแม่ง fucking lit. Man, she loves my drip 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 drip. เพชรผมโคตรวิบวับวิบวับผู้หญิงอยากจะเข้ามาจับ เยอะจนผมปวดขมับ Man, she loves my drip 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 drip.
She said I'm lit, she loves my drip, she wanna kiss, I fuck her.